สวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อ วันที่ 11 ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปถ่ายแร้งนะครับ ซึ่งไปถ่ายหนนี้ก็เป็นหนที่ 3 นะครับ แร้งตัวนี้มีชื่อว่าแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยนะครับ เป็นแร้งที่อพยพ นะครับ มาจากเมืองหนาวเลยนะฮะ น่าจะมาจากประเทศจีนนู่นเลยนะครับ นี่ก็กำลังเตรียมตัวขึ้นรถจะออกเดินทางไปบางไผ่ครับ
ลงไปแล้วไม่มีอะไร
นะครับ การได้ออกมาถ่าย แร้งในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณชุมชนทุ่งปากพีนะครับ โดยการนำของสจ.โก สิทธิชัยอิมจิตนะครับ ซึ่งเป็นผู้ ริเริ่มโครงการนำอาหาร ให้แร้งนะครับ ที่อพยพมาจาก ที่ไกลนะครับสำหรับที่จะได้มีพลังที่จะเดินทางอพยพต่อไป ยังถิ่นที่เขามานะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามขอให้อินทรีอะไรมันลงให้เราถ่ายบ้างเนี่ยตีพวกอะไรมันลงนะคือวันผมมาที่ผมแพ้วคือวันพฤหัส ไม่ลงเลย
สม
อีตรงอินทรีก็ไม่ลงเหยี่ยวก็ไม่ลง
สาย มาแล้วเหรอเนี่ยเข้าไปแล้วเหรอ
โอนมาไม่ได้เข้ามามาอยู่ข้างนอกไงมาข้างนอกสองครั้งแล้ว
ตอนที่กำลังเดินทางนี่ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงประมาณ 7 โมง นิดๆนะครับ อากาศที่นี่ดีมากนะครับ เย็นสบายมากครับ
แกโพสต์เพราะวันนั้นแกลงแกเข้าสองพัน
ทุ่งปากพีนี่นะครับ ก็จะเป็นสถานที่ที่ดูเหยี่ยวนะครับ ดูนก ทั่วไปนกอพยพทั่วไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแหล่งดูนก ที่ดีแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ บริเวณที่ให้อาหารแร้งเนี่ยนะครับ เขาก็จะห้ามรถทุกคันเข้ามาในบริเวณนี้นะฮะ นอกจากรถพี่โกที่เขาขับให้นักดูนกนักถ่ายนกนะครับ เข้ามาเท่านั้นนะครับ เมื่อเสร็จถ่ายภาพหมู่กันเรียบร้อยแล้วก็จะแยกย้ายกันเข้าสู่บางไผ่นะครับ แล้วก็วิทยากรโดยน้าสานิตนะครับ ก็จะมาแนะนำนะวิธี
เขาก็หงุดหงิดมากๆเขาก็จะบินพาฝูงเหยี่ยวที่ไล่เขาเนี่ย
การถ่ายแล้วก็ นะให้ความรู้นะในการถ่ายแร้งครั้งนี้ด้วยครับ
พาไปไกลๆแล้วก็บินขึ้นสูงแล้วเขาค่อยกลับมานะครับ ทีนี้เวลาที่เขากลับมาเนี่ยแร้งเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะระวังภัยตัวเองสูง ก็คือเขาจะ วนดูข้างล่างเนี่ยวนสำรวจจนกว่าเขามั่นใจอ่ะเขาถึงจะลง นะครับ ทีนี้สิ่งที่ทาง ทีมงานทางพี่โกแล้วก็ทางโฮปเบิร์ดโฮมที่เขา ได้ศึกษาเนี่ยเขาบอกว่า เลนส์กล้องเราอ่ะถ้าเรายกเลนส์มุมกล้องขึ้น แล้วมันสะท้อนเข้าตาแร้งเนี่ย แร้งเขาจะตกใจแล้วเขาจะไม่ลงนะครับ ทีนี้วันนี้ จังหวะแรกนะครับครั้งแรกที่ทางพี่โกซึ่งจะอยู่ที่ฝั่งพี่โกเนี่ยเราจะเรียกจุดนั้นว่าจุดส่องฟ้าเดี๋ยวก็จะใช้ไบนอกส่องขึ้นบนท้องฟ้าว่าแร้งมาหรือยังอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเขาจะวิทยุเข้ามาบอกนะทีม staff ตรงนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งวิทยุมาไว้ตรงนี้เครื่องหนึ่งเพื่อให้พวกเราได้ฟังด้วย ว่าแร้งตอนนี้อยู่ตรงไหนเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะไม่เห็น เราจะเห็นก็ต่อเมื่อเขาลงแล้วนะครับ ก็พอเขาลง นะครับ เขา จังหวะที่เขาจะลงเนี่ยเขาจะบินวน นะบินวนจังหวะที่เขาบินวนตรงนี้นะครับขอความร่วมมือว่าให้เราอยู่นิ่งๆกล้องอยู่ในระดับระนาบหรือว่ากดหน้ากล้องต่ำลงมา ถ้าเราอยากจะถ่ายเขา landing ก็คือตั้งกล้องในแนวระนาบไปที่ใกล้ๆกับกองซากที่เขาจะลง นะครับตรงนั้น จังหวะที่เขาลงก็คือกดถ่ายได้แต่อย่าส่ายเลน อย่าส่ายอย่าขยับเลนโอเคไหมฮะกดถ่ายธรรมดาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่เหนือกว่าระดับแนวยอดไม้ห้ามถ่ายไม่ควรถ่ายเพราะว่าเขาจะตกใจแล้วไม่ลงนะ ทีนี้พอเขาลงพอแร้งลงแล้วเนี่ยถ้าเขาลงแล้วเนี่ยนะครับเขาจะสำรวจอีกทีหนึ่งเขาจะมองรอบๆว่า มีอะไรผิดปกติไหม เขาส่วนมากก็คือเขาจะจ้องมาทางบ่ายแล้ว <laughs> เขาจะจ้องมาทางนี้แหละ ทีนี้เวลาที่เขาจ้องมาทางนี้เนี่ยสังเกตว่าบายเราเนี่ยช่องเยอะแล้วก็แต่ละช่องเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง นะครับเพราะนั้นเราอย่าเอาหน้าหรือว่าเอามือไปอยู่ใกล้ๆ เขาจะสังเกตทะลุเข้ามาได้นะครับก็พยายาม <laughs> ถ้าเขากินอยู่ หรือว่าเขามองไปทางอื่นปุ๊บโอเคอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าจังหวะที่เขาจ้อง ถ้าเขาจ้องมาทางบ่ายแล้วก็เราก็หลบ นะหลบเข้ามาหน่อยนะครับอย่าให้เขาเห็นตรงนั้น แล้วก็ จังหวะที่เขากินเสร็จแล้ว หรือว่าจังหวะที่เขากินเนี่ยคือเราถ่ายไปเถอะถ่ายได้ ถ่ายยังไงก็ได้จะแพนกล้องอะไรยังไงก็ได้หมดเสียงกล้องชัตเตอร์ไม่เป็นไรเขาไม่กลัว นะฮะ ก็ พอเขากินเสร็จ เขาจะบินขึ้นสังเกตการบินขึ้นนี่คือเขาจะวิ่งเหมือนก็เดินอ่ะเหมือนก็เดินย่อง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 กระโดดแล้วก็ take ค่อยๆบินขึ้น จังหวะช็อตเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่สวยจังหวะที่เขาบินในระดับต่ำอยู่แนวยอดหญ้าตรงนี้นะครับก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาด เพราะนั้นนี่ก็คอยจดจ่ออยู่พยายามจดจ่ออยู่กับเขานะฮะบางทีแบบหลายๆคนก็พลาดคือมัวแต่ก้ม <laughs> มัวแต่ก้มโดหยิบนู่นหยิบนี่ปุ๊บอาบแรงบินอดเพราะว่าโอกาสที่เขาจะบินขึ้นมันมีแค่ครั้งเดียว ยกเว้น เมื่อวันที่หม่อมเข้าหม่อมจุลเจิมเข้านั้น เขาขึ้นลงสองรอบโชว์เลย คือลงมากินเสร็จปุ๊บแล้วก็โดดบินขึ้นพอบินขึ้นเสร็จแล้ววนสองรอบแล้วก็ลงอีก
อืม อืม
นะครับช่วงนั้นก็คือเขาก็เลยถ่ายได้จังหวะที่สองเนี่ยจังหวะที่สองนี่คือเราสามารถที่จะยกกล้องถ่ายตอนเขาบินได้ แต่จังหวะแรก เราไม่ควรถ่ายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะตกใจไหมนะ ก็ขอความ
มันเกาะหินป่ะลูก
ร่วมมือพวกเรานะจะได้ภาพกันวันนี้เนี่ยผมว่าถ้าเข้ามา
ไม่เกาะใช่ไหม
โอกาสลงสูงมากนะครับเพราะว่าเขาคงหิวแล้วล่ะนะเขาคงหิวแล้ว2 วันแล้วยังไม่ได้กินอะไร นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีสังเกตนะครับพี่โกเวลาแกส่งสัญญาณนะครับแกก็จะให้สัญญาณมาถ้าเขาบอกว่าแร้งอยู่ที่ ทุ่ง อินทรี <laughs> ทุ่งอินทรีคือ แนวต้น ยูคาที่อยู่ข้างหลังเราตรงนู้นไกลๆ อันนั้นคือทุ่งอินทรี แล้วก็จุดชมวิวจุดชมวิวก็จะไปอยู่ตรงถนน ด้านหลังนะครับ หรือว่าตรงตำแหน่งถ้าเขาบอกว่าจุดส่องฟ้า ส่องฟ้าคือขวามือเราที่ถนนส่องฟ้าคือตำแหน่งที่พี่โกนั่ง คอยเช็คนะครับแล้วก็ให้วิทยุเรามา หรือว่าตำแหน่งของ ป่าเหี่ยว นะครับป่าเหี่ยวคือซ้ายมือนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหน้าเราด้านหน้าบางไผ่ นะด้านหน้าบางไผ่หรือว่าอยู่เหนือบางไผ่นะครับ บางไผ่เราเนี่ย ข้างบนมันบางนะครับ จังหวะที่เขาบินถ้าเราเดินไปเดินมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ก็ถ้าจังหวะที่เขาอยู่ใกล้ๆก็นิ่งๆเฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่า แล้วก็จังหวะที่เขาบินสูงๆนะครับพี่โกจะให้สัญญาณว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปห้องน้ำ ให้อยู่แต่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังสัญญาณที่พี่โกสั่งอีกทีเนาะ โอเคครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณครับ
ตัว หน้าเข้าจุดชม หน้ามองซาก
เอาละครับนาทีระทึกใจก็ ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับตอนนี้
รันเวย์หน้าซาก วนอยู่มีเหยี่ยวไล่ตามหนึ่งตัว ลง1 เมตรหน้าซาก ลงอีก1 เมตรหน้าซาก สู่ป่าเหยี่ยว ทิ้งระดับลงหน้ากองซาก ดับลงหน้ากอง ลงหน้ากองซาก ดับลงหน้ากองซากทุกท่านอย่าเพิ่งถ่ายนะครับขอให้ท่านโชคดี กำลังลง ซาก เข้าที่ซาก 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 ที่ซากแรงลง อย่าเพิ่งถ่ายนะครับแรงลงแล้วท่านโชคดีครับ สัญญาณเสียงของโทรศัพท์มือถือเครื่อง
เนี่ยสัมภาษณ์พี่สาโรจน์เนี่ย
ไฟสวยไหม
เป็นไง
D500ไฟสวยไหม
D5แล้วก็สวยแต่จะให้สวยก็ D5
D5เลยเหรอ
ใช่ D5 ที่สุดแล้ว
จะหามือสอง
เป็นไงวันนี้พอใจไหม
พอใจมากเลยครับ
ได้
สามรอบ
ช็อตบินช็อตโหสับ
ช็อตบินผมไม่ได้ครับ
เหรอ
โคกั้น หลุดโคกั้นหลุดนะ
ตอนลงได้ไหมตอนลงได้ไหม
ตอนลงก็ไม่ได้ไม่รู้ตัว
อ๋อ โอ้
ตั้งผิดจุดด้วย
โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
มาได้เอาตอนก็สมใจอยากแล้วพอละ
โอ
พอเราผ้มสาย
ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วเนาะ
ผมสายนกตายครับ นกบินเพิ่งจะมาหัดไปไม่นานนี้เองก็เลยยังไม่ชำนาญ
อ๋อ สุดยอดพี่สุดยอด
ผมเพิ่งจะมาหัดเอง
โอเค
ถ่ายภาพนกตายมานานแล้ว เลยอยากจะเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนแนวบ้าง
action มั่ง
เมื่อทุกคนได้ภาพจนเป็นที่พอใจแล้วต่างก็ออกมาพูดคุยกันนะครับอย่างดีใจกับประสบการณ์ที่ได้รับในวันนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับบางท่านก็จะ ไปถ่ายนกต่อที่เขาใหญ่นะครับนี่แหละคือชีวิตของคนที่มีความสุขกับการถ่ายนกนะครับอะไรจะมีความสุขเท่าอันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับในวัยที่ เกษียณหรือว่าในท่านที่มีงานอดิเรกนะครับเป็นที่ชอบ
ต้องจัดพี่
ก็จะ ออกมาถ่ายนกเพื่อผ่อนคลายนะครับโดยพี่โกเนี่ยเขาก็จะ
ใช่ นี่ขนาดผ่อนหมดไอ้
นำรถนะครับเขาเองเนี่ยเอาไปส่งพวกเราที่ลานจอดรถนะครับ
คลายหมดแล้วมันยังเหนื่อยอยู่นะ มันไม่ก้องแก้งก้องแก้งนะมันจะดีตอนเวลาเราแพนเราถ่ายวีดีโออะไรพวกนี้มันจะ smooth มันจะมีแค่เป็นน้ำมันเนาะ
เดี๋ยวจับกล้องใหม่ดีกว่า
เป็นไงบ้างครับ ได้ดูแล้วก็ลุ้นไปตามๆกันนะครับ คือตอนแรกเนี่ยพวกเราก็ไม่มั่นใจว่า แร้งจะลงนะ เพราะว่าเขาไม่ลงมาเป็นเวลา 2 วันแล้วนะครับเขาไม่ลงกินอาหารนะครับ คือวันที่เราไปนี่ก็ถือว่าลุ้นมากๆนะ สุดท้ายก็ลง แร้งลงประมาณ 15 นาที หรือไม่เกิน 20 นาทีนะครับ แป๊บเดียวก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ได้ชมความสวยงาม แร้งมีตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ คือเหยี่ยวเนี่ยขนาดตัวเหยี่ยวที่ว่า เหยี่ยวที่ว่าใหญ่แล้วนะครับ แต่แร้งตัวเนี้ยใหญ่กว่าเหยี่ยว 3-4 เท่าเลยนะครับ เหยี่ยวนี่เหมือนกับเป็นนกกระจอกไปเลยนะครับ เพราะนั้นก็ขอขอบคุณ มากๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่ให้การอนุเคราะห์โดยเฉพาะสจ.โกนะครับที่ เป็นผู้ริเริ่มโครงการแล้วก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ จัดให้มีบังไพแล้วก็ให้อาหารให้ซากอาหารแร้งนะครับ ได้มา กินเพื่อที่จะมีกำลังบินกลับสู่ประเทศที่เขามานะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ ที่ มีส่วนร่วมในโครงการนี้นะครับ กล่าว ที่นี่ก็ไม่น่าจะหมดเยอะแยะเลยท่าน แล้วก็ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ นักถ่าย รูปนักถ่ายนกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมถ่ายแร้งด้วยกันนะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ